ทรงใช้ข้าพเจ้ามาเพื่อท่านจะเห็นได้อีกและเพื่อท่านจะได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์เต็มบริบูรณ์พระเจ้ามีแต่ให้ พระองค์รักษาและพระองค์ก็เติมให้เต็มข้อที่18และในทันใดนั้นมีอะไรเหมือนเกล็ดตกจากตาของเซาโลแล้วก็เห็นได้อีกท่านจึงลุกขึ้นรับบัพติศมาเลิกขุดคุยอดีตได้แล้ว ทันทีที่คุณรับความรอดคุณสามารถพบกับพระกรุณาของพระเจ้าได้นะครับจดข้อพระคัมภีร์ไว้แล้วกันนะครับ ในฟิลิปปีบทที่3ข้อที่6ถึงข้อที่13เปาโลได้กล่าวไว้ว่าในความกระตือรือร้นข้าพเจ้าได้ข่มเหงคริสตจักร และในข้อที่7ท่านกล่าวว่าแต่สิ่งใดที่เคยเป็นคุณประโยชน์แก่ข้าพเจ้าข้าพเจ้าถือว่าสิ่งนั้นไร้ประโยชน์แล้วเพื่อเห็นแก่พระคริสต์ ข้อที่8ที่จริงข้าพเจ้าถือว่าสิ่งสารพัดไร้ประโยชน์เพราะเห็นแก่ความประเสริฐแห่งความรู้ถึงพระเยซูคริสต์เจ้า เหตุฉะนั้นข้าพเจ้าจึงได้ยอมสละสิ่งสารพัดและถือว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นเหมือนหยากเยื่อเพื่อข้าพเจ้าจะได้พระคริสต์ เปาโลกำลังบอกไว้ว่าอดีตที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องร้ายหรือเรื่องดี ข้าพเจ้าถือว่ามันไม่มีประโยชน์ อีกต่อไปแล้ว หากข้าพเจ้าย้อนกลับไปถึง อดีตที่รุ่งเรืองของข้าพเจ้าหรืออดีตที่เลวร้ายของข้าพเจ้ามันจะขัดขวางจากการที่ข้าพเจ้าจะก้าวไปรู้จักพระองค์มากขึ้นมันจะขัดขวางความรู้ของพระองค์มากขึ้น คุณเคยคุยกับใครที่ตลอดเวลาเขาพูดถึงอดีตของเขาไหม คุณนึกภาพเลยเขากำลังเอาบัสโซเนี่ยกำลังขัดถ้วยของเขาอยู่ ฉันเคยตีกอล์ฟโฮอินวันมาแล้ว7 ครั้ง แต่ปัจจุบันหยิบไม่ได้ตีแล้วนะไม่ได้ตีมา10 กว่าปีแล้ว พูดแต่เรื่องความหลังเมื่อก่อนฉันเคยเป็นนายพลนะ ปัจจุบันเป็นไร เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ เมื่อก่อนฉันเคยทำคุณความงามความดีให้กับแผ่นดินมากมาย ปัจจุบันทำอะไร ไม่ได้ทำอะไรแล้ว ถ้าเราใช้ชีวิตอยู่กับอดีตความรุ่งเรืองในอดีตหรือความเลวร้ายในอดีตเราไปกับพระเจ้าไม่ได้ วันนี้เราพูดเรื่องอะไรอยู่พูดถึงพระพิโรธ ถ้าเราคิดว่า อดีตมันยังมีตัวตนอยู่แล้วพระเจ้าพิโรธเราอยู่เพราะอดีตของเราก่อนที่เราจะรับความรอดเราไปกับพระองค์ไม่ได้ ทำแบบเปาโลถือว่าสิ่งเหล่านั้นไม่มีประโยชน์แล้วต่อให้ท่านเรียนจบอะไรมาท่านไม่คุยอีกแล้ว เห็นไหมหรือว่าท่านเคยทำร้ายคริสเตียนมาขนาดไหนท่านไม่พูดถึง จบ ท่านทำอย่างเดียวคือลืมอดีตและก้าวต่อไปข้างหน้านะครับในข้อที่ 13 นะครับดูก่อนพี่น้องทั้งหลายข้าพเจ้าไม่ถือว่าข้าพเจ้าได้ฉวยไว้ได้แล้วแต่ข้าพเจ้าทำอย่างหนึ่งคือลืมสิ่งที่ผ่านพ้นมาแล้วเสียและโน้มตัวออกไปหาสิ่งที่อยู่ข้างหน้า อดีตที่ไกลที่สุดของคุณคืออดีตวันที่คุณรับความรอด นอกเหนือจากนั้นลืมให้หมด โน้มตัวออกไปหาข้างหน้า แล้วคุณจะได้ทำสิ่งที่พระเจ้าเรียกให้คุณทำเห็นไหม กลับมาดูที่กิจการบทที่9ข้อ20ทันทีที่เปาโลรับความรอดเปาโลทำอะไร ในข้อที่20บอกว่าท่านไม่ได้รีรอบอกคนข้างๆนะครับท่านไม่ได้รีรอ
ท่านไม่ได้รีรอ
ท่านประกาศตามธรรมศาลากล่าวเรื่องพระเยซูว่าพระองค์ทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้าพี่น้องเปาโลไม่ต้องเดินทางกลับไปขอโทษขอโพยกลับไปรับการลงโทษกลับไปสารภาพผิดบาปกับทุกครอบครัวที่ท่านเคยจับไปขังคุกหรือฆ่าใครเอาไว้ สิ่งที่ผ่านมาแล้วตายไปกับตัวเก่าของท่านหมดแล้ว และท่านไม่ต้องรอทำทุกอย่างให้มันสำเร็จสมบูรณ์ก่อนที่พระเจ้าจะใช้ท่านได้ ทันทีที่ท่านสารภาพรักพระเยซู ท่านไม่รีรอท่านประกาศข่าวประเสริฐได้เลย พระคัมภีร์ในข้อต่อๆไปบอกว่าท่านยิ่งมีกำลังมากขึ้นความหมายคือการประกาศของท่านยิ่งมีพลังมากขึ้น เอเมน ดังนั้นวันนี้มีอะไรขวางคุณระหว่างคุณกับพระเจ้าอีกไหม มีอะไรขวางระหว่างคุณกับการทำงานของพระเจ้าอีกไหม มีคริสเตียนอยู่2คนนะ ทั้งคู่เป็นพี่น้องกัน คนหนึ่งนะครับหน้าตาดีพูดเก่ง แต่คริสตจักรไม่ประสบความสำเร็จอีกคนหน้าตาไม่ค่อยดีพูดไม่ค่อยเก่งแต่ประสบความสำเร็จอย่างมากมาย หลายคนนะครับลงความเห็นว่าอาจจะเป็นเพราะว่าคนที่หน้าตาดี มีคำพูดที่ดี ในอดีตก่อนรับความรอดเนี่ย เขาทำไม่ดีเอาไว้มาก เขามีผู้หญิงหลายคนเขาใช้ชีวิตแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่ดังนั้นในวันนี้เขากำลังรับพระพิโรธจากพระเจ้า เขากำลังรับผลกรรมของเขาอยู่ แต่กลับกันตัว น้องของเขา หน้าตาก็ไม่ค่อยดีคำพูดก็พูดไม่ค่อยเก่ง แต่เขาเจริญขึ้นได้เพราะอดีตของเขาเป็นคนที่ดีเรียบร้อยมาตลอด อันนี้จริงหรือเปล่า ไม่จริง นักเทศท่านหนึ่งมีโอกาสได้ไปบ้านของทั้งสองคนนี้ และเห็นเลยนะครับว่า นักเทศที่ หน้าตาดีพูดเก่ง วันๆไม่อ่านพระคัมภีร์ ไม่อธิษฐานแต่คนน้องพูดไม่ค่อยเก่งหน้าตาไม่ดีแต่เขาอธิษฐานเขาตื่นแต่เช้ามืดเขาอธิษฐานอยู่ตลอดเวลาเขาอ่านพระคัมภีร์ งั้นพอถึงเวลาแล้วเนี่ยสิ่งที่เขากล่าวมันมาจากพระเจ้า เขามีความรักให้กับสมาชิกของเขาเขาคิดถึงสมาชิกของเขาอยู่ตลอด ดังนั้นไม่ใช่อดีตครับปัจจุบันต่างหาก ที่เป็นตัวกำหนดว่าคุณจะรับใช้พระเจ้าได้หรือเปล่า ดังนั้นวันนี้คุณหมดแล้วนะไม่ว่าคุณจะเคยทำอะไรมาในอดีตไม่ต้องย้อนกลับไปขุดไม่ต้องไปบำบัดไม่ต้องไปอาเจียนอีกแล้วเอเมน อนาคตอดีตไกลสุดของคุณเริ่มในวันที่คุณรับความรอดเอาจากจุดนั้นแหละ หากวันนี้คุณมีบาปใดที่ยังไม่ได้สารภาพหลังจากที่รับความรอดไปแล้ว เมื่อพระเจ้าเตือนสารภาพซะ รับการอภัยจากพระองค์รับการยกโทษจากพระองค์แล้วบอกตัวเองเลยว่าในบรรดาคนบาปเรายังไม่ได้เสี้ยวหนึ่งของเปาโลเลย แล้วพระเจ้าอดกลั้นพระทัยกับเปาโลได้ จนกระทั่งวันที่เขาได้รับความรอดและหลังจากเขารับความรอดพระเจ้ามีแต่เทสิ่งที่ดีเทสิ่งที่ดีเข้าไปให้ชีวิตครบบริบูรณ์ให้เขามีสิทธิอำนาจฤทธิอำนาจ แล้วพวกเราอะครับ ความชั่วก็ไม่ได้เทียบได้กับเขา นะงั้นเมื่อเรารับความรอดแล้วเนี่ย พระเจ้าไม่มีพระพิโรธหลงเหลือ กับชีวิตเก่าของเราทั้งหมดเทไปที่พระเยซูหมดแล้ว หากวันนี้เราพลาดสารภาพกับพระองค์พระองค์สัตย์ซื่อและเที่ยงธรรมยกบาปให้เราชำระให้เราและพระองค์มีแต่เตรียมสิ่งที่ดีมากมายให้กับเราอีกให้เราเรียนรู้ต่อไปว่าพระองค์เตรียมอะไรไว้บ้างแล้วรับจากพระองค์ติดตามพระองค์แล้วชีวิตของเรา จะไม่เหมือนเดิมอีกเลยพระคัมภีร์บอกเอาไว้นะครับ ถ้าขนาดพระคริสต์ยังสละเลือดของพระองค์ให้กับเราตอนที่เราแสบที่สุดได้ ในเวลานี้เราเป็นบุตรของพระเจ้าแล้ว เราจะยิ่งไม่พ้นจาก เราจะ ยิ่งกว่านั้นอีกเราจะพ้นจากพระพิโรธของพระองค์ วันนี้แหละ ตัดสินใจนะครับ ที่จะเชื่อแบบนี้ แล้วคุณจะติดสนิทกับพระองค์คุณจะใกล้ชิดกับพระองค์มันจะไม่มีอะไรขวางระหว่างคุณกับพระองค์อีก แล้วคุณจะรู้ว่าพระองค์นำคุณไปสู่ชีวิตที่ดีเท่านั้น แล้วคุณจะมีประสบการณ์กับชีวิตครบบริบูรณ์ เพราะนั่นคือสิ่งที่พระเยซูได้เสด็จมาประทานให้กับคุณให้เราขอบคุณพระเจ้าร่วมกันนะครับ พระบิดาเจ้า ขอบพระคุณพระองค์ ที่ลูกได้รับการชำระ
ที่ลูกได้รับการชำระ
ให้เป็นคนชอบธรรมแล้ว
ให้เป็นคนชอบธรรมแล้ว
โดยพระโลหิตของพระคริสต์
โดยพระโลหิตของคริสต์
ยิ่งกว่านั้น
ยิ่งกว่านั้น
ลูกมั่นใจ
ลูกมั่นใจ
ลูกจะพ้น
ลูกจะพ้น
จากพระพิโรธของพระองค์
จากพระพิโรธของพระองค์
ลูกคาดหวัง
ลูกคาดหวัง
ชีวิตครบบริบูรณ์
ชีวิตครบบริบูรณ์
และสิ่งดีๆ
และสิ่งดีๆอีกมากมาย
อีกมากมาย ที่จะเทเข้ามาในชีวิตของลูก
ที่จะเทเข้ามาในชีวิตของลูก
ขอบพระคุณที่อดกลั้น
ขอบพระคุณที่อดกลั้น
และประทานพระกรุณา
ที่ประทานพระกรุณา
พระเมตตา
พระเมตตา
พระคุณ
พระคุณ
และความรัก
และความรัก
ลูกจะติดตามพระองค์
ลูกจะติดตามพระองค์
ลูกจะเติบโตในทางพระองค์
ลูกจะติด
ขอบพระคุณพระองค์
ขอบพระคุณพระองค์
ในพระนามพระเยซูคริสต์
ในพระนาม
เอเมน
เอเมน
ฮาเลลูยา
เอเมน
พระเจ้าไม่โกรธคุณแล้วคุณอย่าไปโกรธคนอื่นด้วยนะ เอเมน อันนี้สำคัญที่สุดนะ พระเจ้าไม่โกรธคุณแล้วอย่าไปโกรธคนอื่น เอเมน